สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านว้าวลักษณะของคนที่เกิด เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดธาตุลมบ้าง การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ เราบอกก่อนว่าการอ่านแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานด้านบวกนะคะ อันไหนไม่ดีก็ ดูไว้เพื่อเป็นการ เอาไว้เตือนจิตเตือนใจเตือนว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยเรารู้แล้วเราก็เอาไว้เตือนแล้วก็เอาไว้ระมัดระวังเนาะ อย่าไปคิดในแง่ลบนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆเอาไว้นะ ทีนี้เรามาดูคนเกิดธาตุลม ลักษณะของคนเกิดที่ธาตุลมเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เขาเป็นลมเนาะ ไม่ใช่เป็นลมแบบนั้นนะ เขาเป็นลมลมพัดนะ ลักษณะของเขาเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม มีเหตุผล เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นนักคิด เป็นนักวางแผนที่ดี เป็นคนที่ มีวาทศิลป์ มีคารมดีนะ คนธาตุลมเนี่ย เขาจะเป็นคนร่าเริงอยู่เสมอ ลักษณะของเขานะคะ คนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะ ทีนี้มาดูกันว่า ตัวตนของคนที่เกิดธาตุลมในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะคะ ธาตุลมนะ ว้าว Ace of Cups กำลังจะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ถ้วยมันจะเป็นลักษณะของความอบอุ่น ความอบอ้อมอารี และในเรื่องของความรักนะคะ ลักษณะของถ้วยเนี่ย ถ้วยมันเป็นเหมือนถ้วยรางวัลน่ะ ถ้วยรางวัลที่จักรวาลประทานมาให้เนี่ย มันจะหมายถึงโชคลาภ ความสุข หรืออาจจะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจก็ได้ แต่จริงๆอ่ะ Eight of Cups มันหมายถึง กำลังจะได้พบกับ รักใหม่ มีการเริ่มต้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆ เริ่มต้นมาดีมากเลยอ่ะ หรือใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ Eight of Cups อ่ะ พรใดที่ขอไว้ จะสำลิดผล เนี่ยมันเป็นเหมือนมือที่ส่งมาจากจักรวาลน่ะ เราขอพรใดๆไว้เนี่ย เรากำลังจะสำลิดผลได้รับผล ที่มันเกิดจากแรงอธิษฐานที่เราอธิษฐานไว้เนี่ย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา มันเป็นเหมือนรางวัลที่เขาส่งมาให้อ่ะค่ะ Eight of Cups เนาะ ว้าว มาดูกันต่อตัวตนของคนที่เกิดธาตุลม เมถุนตุลกุม เดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ Hangman Hangman เหมือนช่วงนี้ Hangman มันเป็นลักษณะของคนที่ห้อยหัวอยู่กับที่เนาะ ช่วงนี้อยากหยุดอยากนิ่ง นิ่งพัก มันเป็นลักษณะของคนที่ ไม่อยากคิดอะไรแล้ว มันเป็นลักษณะของคนที่คิดนอกกรอบด้วยนะ Hangman เนี่ย มองในมุมอื่นที่คนอื่นเขามองไม่เห็นน่ะ The Hangman เขาจะเป็นลักษณะของคนที่มีญาณหยั่งรู้ มีสัมผัสพิเศษด้วย ดูจากแสงที่มันปรากฏออกมาตรงหัวเขาเนี่ย มันเหมือนมีสัมผัส เป็นคนที่มีเซนส์น่ะ มีเซนส์ มีสัมผัสพิเศษ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร บ่งบอกถึงการหยั่งรู้ การมองมุมกลับ มองในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มองกันน่ะ แต่ถ้าจะเป็นในเรื่องของการงานช่วงนี้ระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีนะ ระวังถูกเอาเปรียบ การเงินติดขัดฝืดเคือง ระวังถูกโกงถูกหลอกด้วย The Hangman นะคะ ลักษณะของ The Hangman เขาจะเป็นเรื่องที่ต้องระวังอะ เรื่องสุขภาพระวังเรื่องขาเข่าข้างขวาด้วย เพราะเขาแบบ สุขภาพขาจะไม่ค่อยดีเนาะ ระวังอาการเรื้อรังจากการเจ็บขา เจ็บเข่า <gasps> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มา Eight of Cups ดีๆ ทำไมมาเป็น Hangman ล่ะ เราก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะ The Hangman มันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ มาดูกันต่อ ธาตุลม ตัวตนของเขาในเดือนกรกฎาคมนี้ ว้าว อะไรกระโดดออกมา อ๋อ Eight of Swords วิตกกังวล นอนไม่หลับ คิดมาก หาทางออกไม่เจอ มีเรื่องอะไรให้คิดมากเอ่ย เรื่องเงินเหรอ น่าจะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการเงิน เหมือนเขาอยากจะกำลัง จริงๆ Six of Pentacles นี่มันจะเป็นไพ่ของการให้และการรับอย่างเท่าเทียมกัน หรือช่วงนี้อาจจะ อยากจะให้ทานก็ได้นะ หรืออยากจะไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับใครก็ได้นะ ไพ่ใบนี้มันจะแปลออกมาได้ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการให้มากกว่า ชอบทำบุญ ชอบทำทาน ชอบให้อะไรอย่างเงี้ย Seven of Swords เหมือนช่วงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องงานก็จะหนัก หนักมาก หนักหนัก แล้ว เขาเรียกว่าอะไร ทำงานยึดมั่นในการทำงาน ยึดติดกับเรื่องของงาน แต่จริงๆเขาก็จะเป็นลักษณะของคนที่ขยัน อดทน ภาคเพียร การทำงานอาจจะมีคู่แข่งเหมือนเขาแบบทำงานด้วยความ ตั้งใจ มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ดุดันอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ เหมือนเขากำลังจะมุมานะที่จะทำงานที่ มันยากที่มันไม่ราบรื่นเขาอยากทำมันให้สำเร็จ งานก็อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีปัญหาในเรื่องของงานแล้วช่วงนี้เหมือนกำลังเหนื่อยกับการทำงานด้วยนะ มันจะมีเรื่องอะไรเนาะคิดมากอยู่เนี่ย Eight of Swords หาทางออกไม่เจอเนาะ งานก็หนักอีกต่างหาก แต่เรื่องความรักเราว่าดีนะ แต่เรื่องงานเรื่องเงินนี่ถ้าจะมีปัญหาอยู่นะ มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก ธาตุลมในช่วงกรกฎาคมนี้เป็นยังไงกันบ้าง Chariot Chariot แล้วเขาเป็นลักษณะของ คนที่อยู่ในเครื่องแบบ จะได้พบรักกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบหรือเปล่า ทหารตำรวจ ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งก็ได้นะคะ เป็นพวก ขนส่งเดินทางอ่ะ การเดินทางก็ต้องระวังเรื่องอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเดินทางด้วยเนาะ เหมือนช่วงนี้กำลังรอข่าวสารจากออนไลน์จาก อีกฝั่งหนึ่งของโลกหรือเปล่า <laughs> ข่าวสารการเดินทางกำลังรออยู่และกำลังจะได้รับข่าวสารนะคะ Knight of Cups นี่เขาเป็นคนที่ มันเป็นพลังงานของคนที่มีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง แต่ว่า จริงๆคนนี้เขาจะเป็น ถ้วยมันจะเป็นลักษณะของความรักเนาะรักมากเลือกมากมีคนให้เลือกเยอะก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรืออาจจะเป็น เพศที่3ก็ได้ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเพศที่3ด้วยเนาะ มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักธาตุลมเดือนกรกฎาคมขออีก2ใบนะคะ เดท ว้าว มันมีอะไรที่จะต้องจบแล้ว โอ้ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีอ่ะ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยเนี่ย มันทำให้เขา มีปัญหาในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ทำงานหนักไปเนี่ย ทำงานเหนื่อยไป ปัญหาเรื่องสุขภาพมันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เขาคิดมาก คิดมากนอนไม่หลับ มันสัมพันธ์มาจากตรงนี้ด้วยเนาะ เขาอยากให้ เดทมันจะเป็นลักษณะของการ เปลี่ยนแปลง กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ปกติเดทมันจะ เหมือน ต้องหยุดในสิ่งเก่าสิ่งเดิม แล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นน่ะ เดทมันจะเป็นลักษณะของ ไพ่ที่คนเกิดราศีพฤศจิกด้วยนะคะ มันเป็นพลังงานของการจบจากสิ่งเก่า แล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ งานเดิมที่เคยทำ สิ่งที่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันปัญหาเก่าๆ มันกำลังจะ ใครที่แบบตกงานอยู่ ตกงาน จริงๆไพ่เดทมันก็ให้ระวังเรื่องตกงานด้วยเนาะ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ด้วยนะ ไพ่เดทนะคะ การเจ็บป่วยต้องผ่าตัดต้องรักษาเนี่ย มีเกณฑ์ต้องผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ ดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพด้วยเนาะ เหมือนช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีอะ มีเกณฑ์ต้องผ่าตัดเนี่ย สุขภาพ มันจะ เหมือนใครกำลังคิดมากอยู่นะเราว่า คิดมากคิดเยอะ คิดกังวล อย่าคิดมากนะคะ เราว่ามันให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อะ ทุกคนล้วนมีปัญหาเป็นของตัวเองนะ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะเราว่า ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ แล้วมันจะดีขึ้น ถึงไพ่เดทมันจะไม่ดีแต่มันหมายถึงการที่เรากำลังจะจบจากปัญหาเดิมๆสิ่งเดิมๆ แล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งดีๆไพ่ดีๆมันก็มีให้ขึ้นมาให้เห็นอยู่นะคะ หรือว่าช่วงนี้เราอาจจะไปทำบุญก็ได้นะ เนี่ย Six of Pentacles มันจะเป็นลักษณะของการให้การทำบุญการให้ทานไพ่เดทมันขึ้นแล้วเราก็อาจจะ ไปให้ทานกับคนที่ยากไร้ก็ได้นะ มันจะได้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตนะคะสุขภาพระวังทำงานหนักไปเนี่ย ส่งผลทำให้สุขภาพเราไม่ดีมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดรู้แล้วก็ระวังเนาะถ้ายังไม่เกิดก็ต้องระวังอย่าให้มันเกิดเนาะ ใครที่รอข่าวออนไลน์การติดต่อจะได้รับ การติดต่อจากแดนไกลผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมงาน กำลังจะได้รับข่าวสารนะคะ โอเคนะเราเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและสิ่งต่างๆไปได้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้นะคะธาตุลมเนาะเดือนกรกฎาคม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม Magic Tarot by Kitty ขอบคุณมากค่ะ